แขนขาดกันแน่นอนครับ มีกล้องเตรียมจับภาพกันได้เลยครับผม โอเค Mister Yes handshake inside crocodile mouth ครับมีกล้องเตรียมจับภาพกันได้เลยครับผม เอาดีนะจ๊ะคุณหมอจ้า ที่อาปากสักนิดอาปากอีกสักหน่อย จะทำได้กันหรือเปล่า
ดูไม่ได้เลยเนาะ ถ่ายเราจะได้ดู
เราจดจะจ้องกันครับต่อหน้าจอเด็ก ตอนนี้กดขวาหน่อย จะทำได้หรือไม่ได้ คุณหมอเราตัดสินใจแล้วเปิดลำคอมาล้วงเข้าไป พอแล้วคุณหมอพอแล้วพอแล้วเป็นไงบ้าง งั้นอีกครั้งคุณหมอ ไปครับอีกครั้งอีกรอบหนึ่งครับผมโอเค one more time เดี๋ยวเราดูกันอีกครั้งอีกรอบนะครับผมว่าจะทำได้เหมือนครั้งแรกกันหรือเปล่าครับ โอเค one more time handshake inside crocodile mouth โอ้ขอบคุณครับผมสำหรับรางวัลครับ เอาให้คนโทรให้จ้าคุณหมอจ๋า ขอบคุณมากเลยครับผมสำหรับรางวัลให้กับคุณหมอกับเรานะครับ เดี๋ยวเราดูกันอีกครั้งอีกรอบนะครับผม อาจจะได้รับปลอดภัยมาตั้งแต่กันหรือไม่ครับ ฝากไว้ครับมีกล้องเตรียมจับภาพกันได้เลยครับผม สูบเข้ามาใกล้ๆกันได้เลยครับว่าคุณหมอล้วงเข้าไปแบบไหนล้วงเข้าไปได้ยังไงครับผม แต่ครับคุณหมอเราเคาะลากเข้าไปครับ ทำได้กันหรือไม่ ทำได้กันหรือเปล่า เราเปิดลำคอ ล้วงเข้าไป พอแล้วคุณหมอพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวเราบอกให้ขอเสียงเรียกเราแก้ได้ครับผมขอบคุณมากครับ เอาละเดี๋ยวเราดูคุณหมอซีโฟกันบ้างผม ต่อไปนะคุณหมอครับบอกว่าจะขอเล่นฉากที่เสี่ยงตายกันครับ ฉากต่อไปนี้คุณหมอเราจะนำศีรษะเรา จะเข้าไปในปากของจระเข้ตัวนี้กันเลยครับ โอเค Mister ซีโฟ head put inside crocodile mouth เรามีการเก็บจากภาพกระชากต่อเร็ว เพราะถ้าเกิดผิดพลาดนะครับโรงพยาบาลไม่ต้องพูดถึงการรับส่งเข้าวัดอย่างเดียว เอาทีนี้จากคุณหมอจ้า เราถือว่าเราเคาะลากเข้ามาจะทำได้กันที่จะรับปลอดภัยกันแล้วเปล่า การนำศีรษะจะเข้าปากจระเข้ครับ
เอาให้ก็ได้แต่ว่าเบิ่งบ่ได้เอาถ่ายซื่อๆเบิ่งบ่ได้เอาจ้ะ
เราเคาะล่างครับ ไม่รอช้า นับหนึ่ง นับสอง นับสาม แล้วก็ยัดเข้าไป บายบาย พอแล้วคุณหมอ พอแล้ว อีกครั้งคุณหมอ รับอีกครั้ง อีกรอบหนึ่งครับผม โอเค one more time. ครับ ฝากพี่น้องเก็บเจ้าภาพกันได้ในครั้งที่สองครับ มาเราไม่รอช้า นำศีรษะยัดเข้าไป แวบ บายบาย ครั้งหน้าเจอกันใหม่ครับผม พอแล้วคุณหมอ พอแล้ว ขอเสียงปรบมือให้เราอีกสักหนึ่งครั้งครับผม ขอบคุณมากครับ นะครับ การแสดงเรายังไม่จบกันเพียงเท่านี้ครับผม แขกท่านใดครับ เห็นคุณหมอเราแสดงเต็มที่ถูกอกถูกใจครับ อยากจะมอบรางวัลกับนักแสดงของเรา เชิญตรงลงแสดงกันได้เลยครับผม ไม่ว่าจะเป็นแดน